สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปิดไฟล์ที่มันซ่อนอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ สมมุติเรามีแฟลชไดรฟ์โดนไวรัสนี้เราก็เปิดได้สามารถดูได้นะครับว่าข้างในมันไวรัสโดนไวรัสแล้วหายไปไหน วิธีทำนะครับกดที่ My Computer นะครับ แล้วก็กดที่ไฟล์ แล้วก็ Change Folder นะครับ แล้วกดที่ View กดคำว่า Show แล้วก็ติ๊ก 3 ช่องนี้นะครับ Apply โอเค นี่เห็นไหมครับ ไฟล์ที่มันแอบซ่อนไว้นี่ครับ มันก็จะโผล่ออกมา อันนี้ไปใช้กับแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ สำหรับใครที่โดนไวรัสเราก็เปิดไฟล์ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ